ඒවම් මේ සුතං ඒකං සමයං භගවා සාවත්ථියං විහරති ජේතවනේ. අනාථ පිණ්ඩිකස්ස ආරාමේ අතඛෝ අඤ්ඤතරා දේවතා. අභික්කන්තාය රත්තියා අභික්කන්ත වන්නා කේවල කප්පං ජේතවනං ඕභාසෙත්වා. යේන භගවා තේනුපසංකමි උපසංකමිත්වා භගවන්තං අභිවාදිත්වා ඒකමන්තං අට්ඨාසී. ඒකමන්තං ඨිතා ඛෝසා දේවතා භගවන්තං ගාථාය අජ්ජභාසී. බහූ දේවා මනුස්සාච මංගලානි අචින්තයුං ආකංකමානා සුත්තානං බ්‍රූහි මංගල මුත්තමං. අසේවනාච බාලානං පණ්ඩිතානං ච සේවනා පූජාච පූජනීයානං ඒතං මංගල මුත්තමං. පතිරූපදේශ වාසෝච පුප්පේච කත පුඤ්ඤතා අත්ත සම්මා පනිධිච ඒතං මංගල මුත්තමං. බාහුසච්ඡංච සිප්පංච විනයෝච සුසික්ඛිතෝ සුභාසිතාච යා වාචා ඒතං මංගල මුත්තමං. මාතා පිතු උපට්ඨානං පුත්තදාරස්ස සංගහෝ අනාකුලාච කම්මන්තා ඒතං මංගල මුත්තමං. දානංච ධම්ම චරියාච ඥාතකානංච සංගහෝ අනවජ්ජානි කම්මානි ඒතං මංගල මුත්තමං. ආරති විරති පාපා මච්ඡපානාච සංයමෝ අප්පමාදෝච ධම්මේසු ඒතං මංගල මුත්තමං.
මං.
ที่อาจารย์มาเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมรู้สึกตัว ว่าแบบ
อาจจะทำงานอยู่
ครับครับ
สนใจเรื่องการ
เรื่องการถูอยู่ครับ
ถูอยู่
แล้วอยู่ๆผมก็เกิดความรู้สึกตัวว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวอาจารย์ ผมก็เลยหันมามองอาจารย์
ใช่เพราะผม เห็นรองเท้า
ครับ
แล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เรียกท่าน
ครับ ครับ
พอรู้ว่าท่านมาอยู่นี่แน่นอนเพราะรองเท้าอยู่นี่
ครับ ครับ ผมก็ถูใหญ่เลย
ก็เลยต้องเรียกท่านก่อน
ครับ
เผื่อบางทีท่านจะเข้าถ้ำอยู่จะได้ออกจากถ้ำ
<laughs> อ๋อไม่เข้าอาจารย์ผมไม่เข้าไม่เข้าครับอาจารย์
<laughs>
ช่วงนี้ผมบอกแล้วว่าอาจารย์เนี่ยเผาบ้านผมไปเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้
ท่านเผาของท่านเองแหละ
ครับแล้วตอนนี้ผมกำลังสร้างบ้านใหม่
นะ ตรงนี้ก็ท่านต้องสร้างท่านเอง
ครับ
เรียนรู้เอง
ผมได้เรียนรู้จากการสนทนาธรรมนะครับอาจารย์
ก็ใช่
ที่โบสถ์วันนั้นนะครับอาจารย์
นั่นแหละ มันไม่ใช่แค่นั้นมันต้องมาเรียนรู้ตัวเอง
ครับ
มันเข้าถ้ำเป็นไงออกจากถ้ำเป็นยังไง มีสติเป็นยังไงหลงลืมเป็นยังไงต้องเรียนรู้เอง
ครับ
มันมีเครื่องเปรียบเทียบ
ครับ
นะมันรู้ด้วยการเปรียบเทียบมีสังเกตนั่นแหละ
อืม
นะท่านเรียนรู้เองผมเป็นเพียงมัคคุเทศก์
แต่
แนะนำบอกอุบายให้เท่านั้นแหละแต่ท่านต้องไปเรียนรู้เอง
แต่อาจารย์ก็ทำให้ผมอะได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมาย
ต้องเรียนรู้เองครับ
ครับ
เรียนรู้เอง
โดยตาครับอาจารย์ทำให้ผมอะ รู้เรื่องพวกนี้ได้
ก็ต้องเรียนรู้ทั้งหมดแหละ
ครับ
นะ ต้องเรียนรู้
ตอนนี้ผมเลิกหายรำคาญแล้วอาจารย์ ตอนใหม่ๆอะผมจะรู้สึกผมรำคาญมากเลยเพราะว่าอารมณ์มันเปิดไงอาจารย์
เพราะ นั่นแหละเพราะว่าทำไมถึงรำคาญ
ก็ผมไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้อาจารย์
เพราะมันชอบสงบไงแล้วมันเข้าถ้ำอยู่แล้วทีนี้มันออกจากถ้ำแล้วมันไม่สงบ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
มันก็รู้สึกวุ่นวาย
อาจารย์ ครับตอนมัน
นั่นแหละแล้วก็รำคาญ
ออกนะอาจารย์เดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็เย็นเดี๋ยวมันก็เมื่อยเดี๋ยวมันก็โอ้อะไรก็ไม่รู้จน
นั่นแหละ มันรับรู้ได้รอบทิศทาง
ครับ
เนี่ยนะถูกทางแล้วออกมาถูกทางแล้ว
ฮะ
ทำไมนั้นไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเข้าถ้ำเป็นยังไง ออกจากถ้ำเป็นยังไง แล้วก่อนที่จะเข้าถ้ำตอนนั้นนะท่านลองย้อนไปดิทำไมถึงไปเข้าถ้ำ
มัน
เพราะมันวุ่นวาย
ครับมันเกิดความไม่ชอบใจขึ้นมา
มันก็เลยแก มันจะหาความสงบที่มันไม่วุ่นวาย
ครับ
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวท่านก็มาเรียนรู้ทั้งสองอย่าง
ฮะ
เรียนรู้ทั้งที่วุ่นวาย
และไม่วุ่นวาย
เรียนรู้ทั้งที่เข้าไปสงบ
ครับ แล้วก็วันเนี้ยตอนที่ผมสนทนาธรรมกับอาจารย์เรื่องโดรนน่ะอาจารย์พูดถูกต้องเลยตอนที่โดรนมันขึ้นน่ะ
นะ
ตาที่ผมเห็นเนี่ยผมดันเห็นตัวโดรนน่ะไม่ชัดแต่ไปเห็นสีมันชัดอาจารย์
เห็นแต่แสงสี ใช่นั่นแหละมัน
ครับ
80-20
ครับแต่สีอะชัดอาจารย์แต่ตัวโดรนไม่ชัด
นั่นแหละแล้วผมถามท่านว่าแล้วนกเวลาเห็นนะมันเห็นทั้งตัวหรือเปล่าหรือเห็นเฉพาะปีก
ไม่ครับอาจารย์เห็นทั้งตัวรู้เลยครับ
นั่นแหละโดรนก็มีทั้งตัวเหมือนกัน
ครับ ถ้าสายพันธุ์ที่ผมรู้จักนี่มีชื่อด้วยอาจารย์
ถ้าเรารู้จักชื่อมันก็จะขึ้นมาด้วย
จะปรากฏใช่ครับอาจารย์
แล้วถ้าไม่เห็นชื่อไม่รู้จักชื่อก็รู้จักแต่รูปพรรณสันฐาน
ก็คือนก เป็น ครับเป็นประเภทเนี้ยเขาเรียกว่านกอาจารย์
ส่วนทรง แค่นั้นแหละ
ใช่ครับอาจารย์
นั่นน่ะถูกต้องแล้วต้องรู้แบบนั้นนะฮะ
ครับเพราะอาจารย์พูดวันเนี้ยหลังจากที่อาจารย์เดินไปอะตอนที่ผมนั่งฉันอยู่ผมก็มานั่งทบทวนย้อนกลับไปอะเออมันจริงตอนที่โดรนมันขึ้นน่ะผมเห็นโดรนไม่ชัดแต่เห็นสีเขียวกับสีแดงอะชัด
ใช่
ผมก็เลยเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูด
เนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
นี่ขนาดตาเห็นนะเนี่ยอาจารย์
ใช่ก็ตาของท่านเห็น80 20อยู่เนี่ยไม่เต็มร้อย
ครับ
มันจึงเห็นแต่สีแสงแต่มันไม่เห็นรูปร่างของโดรน
ครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมมีความรู้สึกตัวว่ามีคนอยู่ด้วยเนี่ยผมหันมาปุ๊บพอผมเห็นอาจารย์ปุ๊บนี่ผมรู้เลยนะครับอาจารย์ทันทีว่าเป็นอาจารย์เลย
ไม่ใช่คนอยู่ด้วยแล้วอาคันตุกะ
ครับ
มา
ครับ
นะแขกจรมานั่นเอง
ครับ
ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะ
ครับครับ
ผมจรมานั่นเองคืออาคันตุกะ
ครับ ครับครับก็คือผมรู้ว่า
นะ มาเยี่ยมเยียนดูว่า
มี อาคันตุกะมาเยี่ยมอะครับ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
อากาศเย็นสบายดีไหมเนี่ย
โอ้สบายอาจารย์
พอลมพัดมาเห็นไหม
ครับ
เราไม่ต้องไปบอกมันหรอกว่ามันเย็นสบายแล้ว
ครับ
ความรู้สึกมันบอกเรา
มันบอกใช่ใช่ครับอาจารย์
กับถ้าเราไปบอกมันว่าเย็นสบายมันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มันคนละเรื่องกัน
ขนาดผมนั่งอยู่กับอาจารย์เนี่ยผมยังมีจิตชักชวนเลยนะอาจารย์
ชวนไปไหนกัน
ชวนให้ผมเนี่ยมานั่งสมาธิเพราะว่ามันบอกว่าเนี่ยโอ้โหลมแบบเนี้ยสบายนั่งเนี่ย
อ๋อ นั่นน่ะได้เรียนรู้แล้วก็ทำตามที่มันบอกไหม
ไม่ครับอาจารย์
<laughs> ได้เรียนรู้กับตัวจริง
ครับ
นะสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วตอนที่ชักชวนเนี่ยอาจารย์มันบอกแม้กระทั่งที่ผมจะให้ไปนั่งด้วยนะอาจารย์ก็คือตรงนั้นน่ะ
เนี่ยที่ผมบอกว่ามันจะ
ผมเห็นเลย
มองหามุมวันไหนที่จะสงบ
ครับ ครับ มันบอกเลย
เย็นสบาย
มันบอกว่าตรงเนี่ยขณะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ภาพ
ตรงที่ลมพัดนี่แหละเย็นสบาย
ครับครับเนี่ยตรงนี้เลยอาจารย์
ทำไมไม่เอาในห้องอ่ะ
ก็อาจารย์ครับตอนที่ความรู้สึกเมื่อกี้เนี่ย มันบอกตรงนี้อาจารย์
ก็รู้แล้วผมถามต่อไปว่าทำไมไม่เอาในห้องล่ะ
อ๋อ เพราะว่าข้างนอกเนี่ย
ในห้องอ่ะมันเดี๋ยวปิดประตูแล้วมันจะเงียบจะสงบดีแล้วก็เข้าถ้ำได้ง่าย
มันอบไงอาจารย์มันร้อนอ่ะ
แต่ว่ามันมุ่งที่จะมาหา
ความสบายทางความเย็นครับ
ความสบายทางกายก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปสงบทางใจ
ครับใช่ใช่ครับอาจารย์ คือถ้าสงบตรงเนี้ยได้นะอาจารย์เข้าไปข้างในไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
เนี่ยมันหามุมสงบแล้วก็หาความสบายเย็นสบายลมพัดอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ ขณะเมื่อกี้ผม
เนี่ยให้เรียนรู้เนี่ยจิตมันชักชวนแล้วมันมองหามุมสงบมุมสบาย
ขนาดผมคุยกับอาจารย์นะโอ้โหมันขึ้นเลยผมมานั่งนึกในใจนี่ต่อหน้าอาจารย์เลยนะเนี่ย
นะ นั่นแหละ เนี่ยเรียนรู้กับเขาผมนะไม่รู้ถ้าท่านไม่บอก
ครับ
แต่ผมบอกให้ท่านรู้ว่ามันมีจุดเริ่มต้นคืออย่างนี้
ครับ
ทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา
มัน อาจารย์ครับมันเป็นความรู้สึกเกิดขึ้นมาเลยนะครับอาจารย์เป็นความรู้สึกนะครับ
ใช่แล้วมันอาจจะมีมโนภาพหรือไม่มีก็ได้
ครับ แล้วก็ มันเกิดความรู้สึกก่อนอาจารย์แล้วหลังจากนั้นน่ะมโนภาพมาเลยเพราะว่าผมจะเห็นตัวเองอะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็มีเสียงด้วยอาจารย์
ไอ้ตรงนี้ตอนหลังเนี่ยไม่ใช่นะ
ครับครับ
ตอนหลังเนี่ยเป็นมโนภาพแต่มันยังไม่ได้มานั่ง
ครับครับ
แต่มันมีมโนภาพแล้ว
ใช่ใช่ครับอาจารย์
ตัวนี้ก็ให้รู้
ครับ
กับไอ้ที่คิดทีแรกไม่มีมโนภาพ
ไม่มีครับอาจารย์เป็นความรู้สึกเฉยๆครับ
นั่นแหละตัวนั้นนะตัวถ้าพูดตัวนั้นคือตัวจริง
อ๋อครับ
ไอ้ตัวหลังที่มีมโนภาพนี่ไม่ใช่ของจริง
มันลงใจไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มันลงใจแล้วก็เรียนรู้แค่นี้แหละ
อาจารย์ครับไอ้ตอนที่ผมคุยกับอาจารย์แล้วอยู่เกิดความรู้สึกเป็นความรู้สึกนะอาจารย์แล้วไปเกิดจิตชักชวนขึ้นมาตอนนั้น
แต่อย่างนี้ นั่นแหละ
อันนั้นเขาเรียกว่านามใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เป็นนามที่เขาคิดนึกเป็นความรู้สึก
เป็นนามใช่ไหมครับ อ๋อ ครับแต่พอผมเห็นเป็นภาพและเห็นตัวเองนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอันนั้นเป็นรูปไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ความรู้สึก เป็นมโนภาพ
เป็นรูปหรือเปล่าครับอาจารย์หรือว่ายังเป็นนามอยู่ครับ
มันไม่ใช่มันเป็นมโนภาพก่อนเห็นไหมมโนภาพที่ว่ามันมีรูปร่างลักษณะนะตรงนี้มานั่งตรงนี้
อ๋อมันเป็นมโนภาพ ครับครับ ครับครับ
นะถ้าจะว่าเลยแล้วมันก็เป็นมโนภาพมันก็เป็นรูปธรรมเป็นรูปร่างสันฐานนะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่รูปแบบรูปยืนเดินนั่งนอนแบบนี้นะ
คนละอย่างครับอาจารย์ผม
คนละอย่างกันอันนั้นมันรู้ที่ใจ
เข้าใจครับ ใช่ครับอาจารย์
มโนภาพอะแต่ว่าตอนเนี้ยมันรู้ที่กาย
ใช่ครับอาจารย์มันเป็นแค่ความรู้สึกอาจารย์
ความรู้สึกที่มารู้กายหรือรูปที่กำลังนั่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์
เนี่ยมันจะต่างกัน
ครับเพราะว่า
แล้วไม่มีมโนภาพด้วยนะตรงเนี้ย
ไม่มีครับอาจารย์มันเป็น
แต่ถ้ามีก็เลยจากตรงนี้ไปอีกเหมือนกัน
แสดงว่ามันเข้าปรุงแต่งแล้วอาจารย์
กับอีตอนที่มานั่งจะมานั่งตรงนี้แล้วก็เห็นมโนภาพอ่ะมันคนละช่วงกัน
ครับ ครับตาครับอาจารย์ทำให้ผมอะ รู้เรื่องพวกนี้ได้
ก็ต้องเรียนรู้ทั้งหมดแหละ
ครับ
นะ ต้องเรียนรู้
ตอนนี้ผมเลิกหายรำคาญแล้วอาจารย์ ตอนใหม่ๆอะผมจะรู้สึกผมรำคาญมากเลยเพราะว่าอารมณ์มันเปิดไงอาจารย์
เพราะ นั่นแหละเพราะว่าทำไมถึงรำคาญ
ก็ผมไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้อาจารย์
เพราะมันชอบสงบไงแล้วมันเข้าถ้ำอยู่แล้วทีนี้มันออกจากถ้ำแล้วมันไม่สงบ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
มันก็รู้สึกวุ่นวาย
อาจารย์ ครับตอนมัน
นั่นแหละแล้วก็รำคาญ
ออกนะอาจารย์เดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็เย็นเดี๋ยวมันก็เมื่อยเดี๋ยวมันก็โอ้อะไรก็ไม่รู้จน
นั่นแหละ มันรับรู้ได้รอบทิศทาง
ครับ
นี่นะถูกทางแล้วออกมาถูกทางแล้ว
ฮะ
ทำไมนั้นไม่ได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเข้าถ้ำเป็นยังไง ออกจากถ้ำเป็นยังไง แล้วก่อนที่จะเข้าถ้ำตอนนั้นนะท่านลองย้อนไปสิทำไมถึงไปเข้าถ้ำ
มัน
เพราะมันวุ่นวาย
ครับมันเกิดความไม่ชอบใจขึ้นมา
มันก็เลย มันจะหาความสงบที่มันไม่วุ่นวาย
ครับ
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวท่านก็มาเรียนรู้ทั้งสองอย่าง
ฮะ
เรียนรู้ทั้งที่วุ่นวาย
และไม่วุ่นวาย
เรียนรู้ทั้งที่เข้าไปสงบ
ครับ แล้วก็วันเนี้ยตอนที่ผมสนทนาธรรมกับอาจารย์เรื่องโดรนน่ะอาจารย์พูดถูกต้องเลยตอนที่โดรนมันขึ้นน่ะ
นะ
ตาที่ผมเห็นเนี่ยผมดันเห็นตัวโดรนนะไม่ชัดแต่ไปเห็นสีมันชัดอาจารย์
เห็นแต่แสงสี ใช่นั่นแหละมัน
ครับ
80-20
ครับแต่สีอะชัดอาจารย์แต่ตัวโดรนไม่ชัด
นั่นแหละแล้วผมถามท่านว่าแล้วนกก็เวลาเห็นนะมันเห็นทั้งตัวหรือเปล่าหรือเห็นเฉพาะปีก
ไม่ครับอาจารย์เห็นทั้งตัวรู้เลยครับ
นั่นแหละโดรนก็มีทั้งตัวเหมือนกัน
ครับถ้าสายพันธุ์ที่ผมรู้จักนี่มีชื่อด้วยอาจารย์
ถ้าเรารู้จักชื่อมันก็จะขึ้นมาด้วย
จะปรากฏใช่ครับอาจารย์
แล้วถ้าไม่เห็นชื่อไม่รู้จักชื่อก็รู้จักแต่รูปพรรณสันฐาน
ก็คือนก เป็น ครับเป็นประเภทเนี้ยเขาเรียกว่านกอาจารย์
ส่วนทรง แค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ครับอาจารย์
นั่นน่ะถูกต้องแล้วต้องรู้แบบนั้นนะฮะ
ครับเพราะอาจารย์พูดวันเนี้ยหลังจากที่อาจารย์เดินไปอะตอนที่ผมนั่งฉันอยู่ผมก็มานั่งทบทวนย้อนกลับไปอะเออมันจริงตอนที่โดรนมันขึ้นน่ะผมเห็นโดรนไม่ชัดแต่เห็นสีเขียวกับสีแดงอะชัด
ใช่
ผมก็เลยเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูด
เนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
โอ้โห นี่ขนาดตาเห็นนะเนี่ยอาจารย์
ใช่ก็ตาของท่านเห็น80-20อยู่เนี่ยไม่เต็มร้อย
ครับ
มันจึงเห็นแต่สีแสงแต่มันไม่เห็นรูปร่างของโดรน
ครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมมีความรู้สึกตัวว่ามีคนอยู่ด้วยเนี่ยผมหันมาปุ๊บพอผมเห็นอาจารย์ปุ๊บนี่ผมรู้เลยนะครับอาจารย์ทันทีว่าเป็นอาจารย์เลย
ไม่ใช่คนอยู่ด้วยแล้วอาคันตุกะ
ครับ
มา
ครับ
นะแขกจรมานั่นเอง
ครับ
ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะ
ครับครับ
ผมจรมานั่นเองคืออาคันตุกะ
ครับ ครับครับก็คือผมรู้ว่า
นะ มาเยี่ยมเยียนดูว่า
มี อาคันตุกะมาเยี่ยมอะครับ
ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
อากาศเย็นสบายดีไหมเนี่ย
โอ้สบายอาจารย์
พอลมพัดมาเห็นไหม
ครับ
เราไม่ต้องไปบอกมันหรอกว่ามันเย็นสบายแล้ว
ครับ
ความรู้สึกมันบอกเรา
มันบอกใช่ใช่ครับอาจารย์
กับถ้าเราไปบอกมันว่าเย็นสบายมันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มันคนละเรื่องกัน
ขนาดผมนั่งอยู่กับอาจารย์เนี่ยผมยังมีจิตชักชวนเลยนะอาจารย์
ชวนไปไหนกัน
ชวนให้ผมเนี่ยมานั่งสมาธิเพราะว่ามันบอกว่าเนี่ยโอ้โหลมแบบเนี้ยสบายนั่งเนี่ย
อ๋อ นั่นน่ะได้เรียนรู้แล้วก็ทำตามที่มันบอกไหม
ไม่ครับอาจารย์
<laughs> ได้เรียนรู้กับตัวจริง
ครับ
นะสภาวะของมันเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วตอนที่ชักชวนเนี่ยอาจารย์มันบอกแม้กระทั่งที่ผมจะให้ไปนั่งด้วยนะอาจารย์ก็คือตรงนั้นน่ะ
เนี่ยที่ผมบอกว่ามันจะ
ผมเห็นเลย
มองหามุมวันไหนที่จะสงบ
ครับ ครับ มันบอกเลย
เย็นสบาย
มันบอกว่าตรงเนี่ยขณะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ภาพ
ตรงที่ลมพัดนี่แหละเย็นสบาย
ครับครับเนี่ยตรงนี้เลยอาจารย์
ทำไมไม่เอาในห้องอ่ะ
ก็อาจารย์ครับตอนที่ความรู้สึกเมื่อกี้เนี่ย มันบอกตรงนี้อาจารย์
ก็รู้แล้วผมถามต่อไปว่าทำไมไม่เอาในห้องล่ะ
อ๋อ เพราะว่าข้างนอกเนี่ย
ในห้องอ่ะมันเดี๋ยวปิดประตูแล้วมันจะเงียบจะสงบดีแล้วก็เข้าถ้ำได้ง่าย
มันอบไงอาจารย์มันร้อน
แต่ว่ามันมุ่งที่จะมาหา
ความสบายทางความเย็นครับ
ความสบายทางกายก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปสงบทางใจ
ครับใช่ใช่ครับอาจารย์ คือถ้าสงบตรงนี้ได้นะอาจารย์เข้าไปข้างในไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
เนี่ยมันหามุมสงบแล้วก็หาความสบายเย็นสบายลมพัดอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ ขณะเมื่อกี้ผม
เนี่ยให้เรียนรู้เนี่ยจิตมันชักชวนแล้วมันมองหามุมสงบมุมสบาย
ขนาดผมคุยกับอาจารย์นะโอ้โหมันขึ้นเลยผมมานั่งนึกในใจนี่ต่อหน้าอาจารย์เลยนะเนี่ย
นะ นั่นนะ เนี่ยเรียนรู้กับเขาผมนะไม่รู้ถ้าท่านไม่บอก
ครับ
แต่ผมบอกให้ท่านรู้ว่ามันมีจุดเริ่มต้นคืออย่างนี้
ครับ
ทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา
มัน อาจารย์ครับมันเป็นความรู้สึกเกิดขึ้นมาเลยนะครับอาจารย์เป็นความรู้สึกนะครับ
ใช่แล้วมันอาจจะมีมโนภาพหรือไม่มีก็ได้
แล้วก็ มันเกิดความรู้สึกก่อนอาจารย์แล้วหลังจากนั้นน่ะมโนภาพมาเลยเพราะว่าผมจะเห็นตัวเองอะนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็มีเสียงด้วยอาจารย์
ไอ้ตรงนี้ตอนหลังเนี่ยไม่ใช่นะ
ครับครับ
ตอนหลังเนี่ยเป็นมโนภาพแต่มันยังไม่ได้มานั่ง
ครับครับ
แต่มันมีมโนภาพแล้ว
ใช่ใช่ครับอาจารย์
ตัวเนี้ยก็ให้รู้
ครับ
กับไอ้ที่คิดทีแรกไม่มีมโนภาพ
ไม่มีครับอาจารย์เป็นความรู้สึกเฉยๆครับ
นั่นแหละตัวนั้นนะตัวถ้าพูดตัวนั้นคือตัวจริง
อ๋อครับ
ไอ้ตัวหลังที่มีมโนภาพนี่ไม่ใช่ของจริง
มันลงใจไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่มันลงใจแล้วก็เรียนรู้คราวนี้แหละ
อาจารย์ครับไอ้ตอนที่ผมคุยกับอาจารย์แล้วอยู่เกิดความรู้สึกเป็นความรู้สึกนะอาจารย์แล้วไปเกิดจิตชักชวนขึ้นมาตอนนั้น
แต่อย่าง นั่นแหละ
อันนั้นเขาเรียกว่านามใช่ไหมครับอาจารย์
ก็เป็นนามที่เขาคิดนึกเป็นความรู้สึก
เป็นนามใช่ไหมครับ อ๋อ ครับแต่พอผมเห็นเป็นภาพและเห็นตัวเองนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอันนั้นเป็นรูปไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ความรู้สึก เป็นมโนภาพ
เป็นรูปหรือเปล่าครับอาจารย์หรือว่ายังเป็นนามอยู่ครับ
มันไม่ใช่มันเป็นมโนภาพก่อนเห็นไหมมโนภาพที่ว่ามันมีรูปร่างลักษณะนะตรงนี้มานั่งตรงนี้
อ๋อมันเป็นมโนภาพ ครับครับ ครับ
นะถ้าจะว่าเลยแล้วมันก็เป็นมโนภาพมันก็เป็นรูปธรรมเป็นรูปร่างสันฐานนะ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่รูปแบบรูปยืนเดินนั่งนอนแบบนี้นะ
คนละอย่างครับอาจารย์ผม
คนละอย่างกันอันนั้นมันรู้ที่ใจ
เข้าใจครับ ใช่ครับอาจารย์
มโนภาพอะแต่ว่าตอนเนี้ยมันรู้ที่กาย
ใช่ครับอาจารย์มันเป็นแค่ความรู้สึกอาจารย์
ความรู้สึกที่มารู้กายหรือรูปที่กำลังนั่ง
ครับ ใช่ ใช่ครับอาจารย์
เนี่ยมันจะต่างกัน
ครับเพราะว่า
แล้วไม่มีมโนภาพด้วยนะตรงเนี้ย
ไม่มีครับอาจารย์มันเป็น
แต่ถ้ามีก็เลยจากตรงนี้ไปอีกเหมือนกัน
แสดงว่ามันเข้าปรุงแต่งแล้วอาจารย์
กับอีตอนที่มานั่งจะมานั่งตรงนี้แล้วก็เห็นมโนภาพอ่ะมันคนละช่วงกัน
ครับ